สวัสดีจ้า ตอนนี้พวกคุณอยู่กับปากเปล่า วันนี้เราจะมาสปอยเรื่องปริศนาอาฆาต อี พี สิบสอง และ อี พี สิบสาม เรื่องราวต่อจากตอนที่แล้วหลังจากที่ผีหมอสาวออกอาละวาดหลอกคนไข้ทั้งโรงพยาบาลจนคนไข้พากันคลั่งไปหมด และแก๊งนักสืบก็หาร่างของหมอสาวเจอแล้ว แต่ยังไม่รู้ตัวคนทำ ใครที่ยังไม่ได้ดูกดดูที่แถบด้านบนนี้ได้เลย เริ่มเรื่องกันที่แก้วขอเคนเข้าไปในห้องเก็บศพพิเศษ จนเจอผีหมอสโรชาเข้าอย่างจัง หมอสโรชาเข้ามาจับที่คอของแก้ว และภาพก็ตัดมาที่หมอสโรชานอนนิ่งๆอยู่ในห้องควบคุม ร้องช่วยด้วยช่วยด้วยอยู่เบาๆ สักพักก็มีผู้ชายคนหนึ่งเดินเข้ามา แก้วที่ดูเหตุการณ์อยู่ก็อยู่แบบกลัวๆ และชายที่เดินเข้ามาก็คือลุงชัย คนขับรถที่บ้านของพี่ปิ้น และเป็นแฟนของป้าแสงป้าแม่บ้าน ลุงชัยเดินเข้ามาหาแก้วพร้อมกับอีโต้แก้วก็ร้องด้วยความตกใจ พี่เก่งกับพี่ปิ้นวิ่งมาตามหาแก้ว เคนบอกว่าแก้วอยู่ในห้องก็เลยพากันเข้าไปดูแต่ก็ไม่เจอใครเลย พี่เก่งโวยวายร้องเรียกแก้วใหญ่ พี่ปิ้นก็เลยจะออกไปถามพยาบาลข้างนอกให้ เคนหันไปถามหมอสโรชาว่าเอาแก้วไปไว้ที่ไหน ถ้าจะทำอะไรให้ทำเขาอย่าทำแก้ว แก้วพยายามจะช่วยหมอนะ พี่เก่งก็รู้สึกอึดอัดก็เลยออกไปนั่งรอข้างนอกก่อน เคนถึงกับลงไปนั่งร้องไห้เพราะว่าเป็นห่วงแก้วมาก อยู่ๆเคนก็ได้ยินเสียงคนทุบตู้ เคนรีบเปิดออกดูก็เป็นแก้วจริงๆด้วย เคนดีใจใหญ่ที่แก้วกลับมาแล้ว และอยู่ๆแก้วก็เจ็บที่คอขึ้นมา และที่คอของแก้วก็เป็นรอยแดงอยู่ด้วย แก้วเล่าให้เคนฟังว่าเธอเห็นคนที่ทำหมอสโรชา นั่นก็คือลุงชัย ที่บ้านพี่ปิ้นลุงชัยก็เอาแต่นั่งสั่นบอกว่าตัวเองทำถูกแล้วทำถูกแล้ว เป็นแค่ผักแค่ปลาสมควรแล้วป้าแสงก็มาเรียกลุงชัย แต่ลุงชัยก็เงียบ จนป้าแสงตกใจ ลุงชัยเดินไปเปิดประตูให้ป้าแสง ลุงชัยบอกว่าอาการของเขามีแต่ทรุดกับทรุด ไม่รู้ว่าเขาจะอยู่ได้อีกนานไหม บอกป้าแสงว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ให้ดูแลตัวเองให้ดี ให้อยู่กับหมอทิพย์ไปแบบนี้แหละ ทุกอย่างจะเรียบร้อย กลับมาที่พวกแก้วคุยกันเรื่องหาหลักฐานว่าลุงชัยเป็นคนทำหมอสโรชาจริงๆ แก้ววางแผนให้ไปที่บ้านของพี่ปิ้น แล้วก็เข้าไปในห้องของลุงชัย แต่เคนกับพี่เก่งว่ามันอันตรายเกินไปถ้าจะไปกันหมด มันจะผิดสังเกต แก้วก็เลยคิดว่าให้พี่เก่งไปคนเดียว เพราะว่าพี่เก่งเข้านอกออกในบ้านพี่ปิ้นได้ปกติ ส่วนเธอกับเคนจะหาห้องที่ลุงชัยจัดการกับหมอสโรชาให้เจอ เพราะว่าอาจจะเจอหลักฐานอะไรบางอย่างที่นั่นก็ได้ หลังจากที่ทุกคนแยกย้ายกันไป พี่ปิ้นเดินกลับมาหาเคน บอกว่าเขาชอบแก้ว เขาดูแลแก้วได้ดีกว่าเคน พูดแล้วจะเดินหนี เคนก็สู้กลับบอกว่าเขารู้สึกดีกับแก้วมากไม่รู้ว่าเขาจะดูแลใครได้ดีกว่าใครไหม แต่ความรู้สึกดีๆที่เขามีให้แก้วไม่น้อยไปกว่าใครเลยวันต่อมาพวกตำรวจที่เพิ่งได้รับแจ้งเรื่องหมอสโรชาก็พากันแยกย้ายไปหาข้อมูลเพิ่มเติมในโรงพยาบาลแต่ก็แทบจะไม่ได้ข้อมูลอะไรกันเลยรู้มาแค่เรื่องพื้นฐานที่พวกนักสืบรู้กันแล้วหลังจากนั้นสารวัตรก็มาเจอกับพวกแก้วและได้รู้ว่าแก้วสื่อสารกับผีได้เหมือนกันแก้วเล่าให้ตำรวจฟังว่าเจออะไรกันบ้างและตอนนี้กำลังส่งพี่เก่งไปสืบที่บ้านพี่ปิ่นคอยจับตาดูลุงชัยและพวกเธอจะมาหาห้องปริศนาที่นี่ตัดมาที่ลุงชัยมานั่งรอรับหมอทิพย์กลับบ้านระหว่างรอก็นึกไปถึงเรื่องของหมอสโรชาจนตัวเองนั่งสั่นงึกงึกงึกหมอทิพย์เข้ามาเรียกให้กลับบ้านขณะที่พากันเดินออกไปผีหมอสโรชาก็โผล่มาเดินตามอยู่ข้างหลังลุงชัยพวกแก้วเดินขึ้นมาเห็นพอดีแก้วกับเคนก็เห็นว่าหมอสโรชาเดินตามลุงชัยกลับบ้านแก้วรีบโทรบอกพี่เก่งแต่พี่เก่งก็ไม่รับสายพี่เก่งกับพี่ปิ้นที่เพิ่งเล่นกีฬากันเสร็จก็กลับมาที่บ้านพี่ปิ้นมาอาบน้ำนอนเล่นกันบนเตียงพี่ปิ้นแกล้งกอดพี่เก่งแต่พอรู้สึกตัวก็รีบหนีเข้าห้องน้ำแล้วก็บอกตัวเองว่าชอบแก้วชอบแก้วตอนมืดพี่เก่งแอบมาที่ห้องของลุงชัยตอนที่ลุงชัยไม่อยู่พี่เก่งรีบหาหลักฐานแต่ก็ไม่เจออะไรและตอนนี้ลุงชัยกับหมอทิพย์ก็กลับมาถึงบ้านแล้วด้วยพี่เก่งกำลังจะเดินออกจากห้องก็ได้ยินเสียงหนูร้องดังมาจากใต้เตียงพี่เก่งคลานเข้าไปใต้เตียงก็เจอกล่องอะไรบางอย่างพอเอาออกมาดูก็ตกใจแล้วก็บอกว่าเป็นของลุงชัยจริงๆด้วยทันใดนั้นเองลุงชัยก็เดินเข้ามาพร้อมกับค้อนทุบไปที่หลังของพี่เก่งจนสลบและหลังจากนั้นตัวเองก็โรคประจำตัวกำเริบขึ้นมาป้าแสงเข้ามาเห็นลุงชัยก็รีบพาลุงชัยออกไปพี่ปิ่นที่เห็นพี่เก่งหายไปนานก็ลงมาตามสักพักแก้วเนเน่และจาก็มาหาพี่เก่งที่บ้านพี่ปิ่นแต่พี่ปิ่นก็บอกไม่เห็นพี่เก่งตั้งแต่อาบน้ำเสร็จแล้วและก็ไม่มีใครอยู่บ้านเพราะแม่พาลุงชัยไปหาหมอที่โรงพยาบาลจ๋าก็เลยขอค้นบ้านพี่ปิ่นพี่ปิ่นถึงกับงงว่าเรื่องอะไรแล้วก็ไม่ยอมให้จ๋าค้นเพราะว่าไม่มีหมายค้นจ๋าก็เลยต้องกลับออกไปพี่ปิ้นถามเนเน่เนเน่เลยเล่าให้ฟังว่าหมอสโรชาบอกแก้วว่าลุงชัยเป็นคนทำเธอพวกเธอเลยส่งพี่เก่งมาหาหลักฐานที่ห้องของลุงชัยพี่ปิ้นช็อกหนักเข้าไปใหญ่แล้วก็เป็นห่วงพี่เก่งมากๆพี่ปิ้นเข้าไปที่ห้องของลุงชัยดูที่ใต้เตียงก็เจอกล่องใบเดิมที่พี่เก่งเจอซ่อนอยู่พอเปิดดูก็เจอชุดโรงพยาบาลที่เลอะเลือดพร้อมกับอีโต้พี่ปิ้นถึงกับร้องเสียงหลงเคนที่รู้จักแก้วว่าพี่เก่งหายตัวไปก็ให้กำลังใจแก้วพอวางสายจากแก้วก็เจอหมอสโรชาอีกแล้วและก็เจอป้าแสงเข็นรถลุงชัยเข้ามาเคนก็เลยทำเป็นจะเข้าไปช่วยแต่ป้าแสงก็บอกว่าให้เคนออกไปเธอจัดการเองได้และอยู่ๆป้าแสงก็นิ่งไปก่อนจะหันมาหาลุงชัยถามลุงชัยว่ามึงทำกูทำไมพร้อมกับบีบที่คอลุงชัยลุงชัยพยายามดิ้นหนีเคนก็รีบเข้ามาช่วยป้าแสงก็กลับมาเป็นปกติสารวัตรเข้ามาเจอเคนก็บอกกับสารวัตรว่าลุงชัยโดนหมอสโรชาเล่นงานพี่ปิ่นที่วิ่งเข้ามาก็บอกให้ลุงชัยมอบตัวซะเขาเจอเสื้อกับอีโต้ใต้เตียงของลุงชัยลุงชัยก็บอกว่าหมอสโรชาสมควรแล้วเป็นหมออะไรรักษาคนผิดๆถูกๆเขาเกือบไม่รอดแล้วถ้าไม่ได้หมอทิพย์มาตรวจซ้ำสารวัตรก็เข้ามาจับตัวลุงชัยไป ทางด้านแก้วที่ยังหาตัวพี่เก่งไม่เจอก็เอาแต่นั่งเครียดเคนโทรเข้ามาบอกว่าลุงชัยถูกจับไปแล้วกลางดึกอยู่ๆแก้วก็ฝันเห็นว่าเขามาเจอพี่เก่งที่ถูกหมอทิพย์กับป้าแสงลากมาที่สวนและป้าแสงก็ใช้ค้อนฟาดพี่เก่งซ้ำจนแก้วสะดุ้งตื่นตื่นมาก็เล่าให้เนเน่ฟังและแก้วก็รีบโทรหาพี่เก่งแต่ก็ไม่มีใครรับสายส่วนเคนก็ติดต่อไม่ได้เพราะว่าแบตหมดแก้วเลยโทรหาพี่ปิ้นแทนพอพี่ปิ้นรับสายก็ถามหาแม่พี่ปิ้นพอพี่ปิ้นบอกว่าอยู่โรงพยาบาลแก้วก็เลยรีบจะไปหาหมอทิพย์ที่โรงพยาบาลตัดมาที่โรงพยาบาลตอนนี้ข่าวของลุงชัยถูกแชร์ไปทั่วแถมยังมีชื่อโรงพยาบาลอีกด้วยหมอประวิตรก็เลยสั่งห้ามไม่ให้แชร์กันต่อเคนเดินเข้ามาคุยกับพี่คิวเข้มก็เห็นหมอสโรชาเดินผ่านไปเคนก็เลยเดินตามและตอนนี้แก้วกับเนเน่ก็มาถึงโรงพยาบาลแล้วมาถึงก็เจอพี่ปิ้นกับสารวัตรแก้วบอกว่าต้องหาหมอทิพย์แม่พี่ปิ้นให้เจอเนเน่ก็ว่าในฝันของแก้วพี่เก่งโดนหมอทิพย์กับป้าแสงทำร้ายแต่พี่ปิ้นก็ไม่เชื่อแก้วก็เลยอยากจะพิสูจน์ให้ดูทุกคนกำลังจะไปตามหาเคนแก้วมองไปเห็นพี่เก่งที่ยืนอยู่และแก้วก็เดินตามทางที่เห็นพี่เก่งไปตัดมาที่หมอทิพย์มานั่งคุยกับเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่ชื่อว่าปอมและหมอทิพย์ก็เรียกปอมว่าลูกหมอทิพย์นั่งร้องไห้เรียกบอกให้ลูกตื่นขณะนั้นเองเคนที่เดินตามหมอสโรชามากับแก้วที่เดินตามพี่เก่งมาก็มาโผล่อยู่ที่ห้องนี้แก้วถามหมอทิพย์ว่าทำพี่ชายเธอทำไมและพี่ปินก็ตามเข้ามาพี่ปินถามแม่ว่าที่นี่คืออะไรทำไมแม่ถึงได้มาอยู่ที่นี่ปินหันไปเห็นคนบนเตียงก็เรียกว่าพี่ปอมถามแม่ว่าไหนบอกว่าพี่ปอมตายไปแล้วใช่แล้วพี่ปอมก็คือพี่ของพี่ปินนั่นเองพี่ปินถามแม่ว่างานศพของพี่ปอมเมื่อสิบปีก่อนคืออะไรแม่ก็เล่าว่าสิบปีก่อนงานศพที่จัดขึ้นคือการเอาศพคนอื่นมาแทนร่างของพี่ปอมเพื่อที่จะเอาไปเผาและหมอประวิตรก็เป็นคนช่วยและที่ห้องเก็บศพพิเศษถูกสร้างขึ้นมาก็เพื่อส่งศพให้หมอทิพย์ได้ทำการทดลองเพื่อเอามารักษาลูกและที่หมอประวิตรคอยช่วยหมอทิพย์เพราะว่าหมอประวิตรรักหมอทิพย์นั่นเองและที่พี่ปอมเป็นแบบนี้ก็เพราะว่าพี่ปอมเกิดอุบัติเหตุที่โรงเรียนตอนที่ครูประจำชั้นออกไปทำธุระและครูประจำชั้นของพี่ปอมก็คือครูเยาวเลศครูสาวกระโปรงแดงนั่นเองพี่ปอมเดินออกมาด้านนอกกับเพื่อนและเพื่อนของพี่ปอมก็คือรัฐนนท์นักกีฬาว่ายน้ำที่โดนถ่วงน้ำพี่ปอมกับรัฐนนท์แย่งของเล่นกันจนของเล่นกระเด็นไปที่กลางถนนพี่ปอมเดินออกไปเก็บของเล่นจนโดนรถมอไซค์ชนและคนที่ชนก็คือดาบตำรวจที่ตายไปนั่นเองพอดาบตำรวจชนเสร็จก็ทิ้งรถหนีไปพี่ปอมถูกส่งตัวมารักษาที่นี่แต่ตอนนั้นแม่พาพี่ปินไปรักษาโรคภูมิแพ้ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ส่วนหมอประวิตรก็ไปสัมมนาที่ต่างจังหวัดไม่มีคนรักษาพี่ปอมคนที่รักษาพี่ปอมก็คือหมอสโรชาและการรักษาของหมอสโรชาก็เกิดการผิดพลาดแก้วก็เลยคิดว่าหมอทิพย์เป็นคนที่อยู่เบื้องหลังการตายของคนพวกนั้นทั้งหมดหมอทิพย์ก็ว่าแก้วเก่งกว่าที่เขาคิดอีกแต่การเก่งของแก้วจะทำให้แก้วอายุสั้นแต่แก้วก็ไม่กลัวเลยสักนิดแก้วบอกหมอทิพย์ว่าให้ลุงชัยจัดการกับหมอสโรชาก็เลยต้องปกป้องไม่ให้ลุงชัยโดนจับใช่ไหมแต่พี่เก่งดันไปรู้ความลับเข้าก็เลยจัดการพี่เก่งไปอีกคน สักพักสารวัตรก็วิ่งเข้ามาจับหมอทิพย์หมอทิพย์ถูกจับมาสอบปากคำสารวัตรถึงกับไม่เชื่อว่าคดีที่ไม่น่าจะเกี่ยวข้องกันได้แต่กลายเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังคือคนคนเดียวกันเริ่มจากครูเยาวเลศหมอทิพย์ก็ทำการกดดันครูวันชัยจ้างนักสืบตามดูครูเยาวเลศจนรู้ว่าครูเยาวเลศเป็นชู้กับครูวันชัยและคนที่ถ่ายรูปครูวันชัยกับนินนี่ได้ก็คือนักสืบของหมอทิพย์เธอก็เลยเอามาขู่ว่าจะฟ้องกระทรวงศึกษาให้ครูวันชัยแลกกับการจัดการกับครูเยาวเลศซะคนต่อไปก็คือรัฐนนท์นักว่ายน้ำเธอเข้าไปทำการรักษาแม่ของหน้าไก่อ่อนพอรู้ว่าหน้าไก่อ่อนไม่มีเงินรักษาแม่และก็ใช้ความรักของหน้าไก่อ่อนค่อยๆกดดันให้จัดการกับรัฐนนท์แต่หน้าไก่อ่อนดันล้ำเส้นจะมาจัดการกับพี่ปินด้วยส่วนดาบตำรวจเธอก็แกล้งแจ้งผลเก๋ว่าติดเชื้อ เอช ไอ วี เลยทำให้พี่อันโกรธจนไปจัดการดาบตำรวจส่วนหมอสโรชาก็มารักษาลูกชายเขาแบบผิดๆจนตายเธอเลยยื่นข้อเสนอกับลุงชัยว่าจะดูแลครอบครัวของลุงชัยให้ดีที่สุดและที่ลุงชัยยอมร่วมมือด้วยเพราะลุงชัยเป็นมะเร็งตับระยะสุดท้ายแต่พอไปรักษากับหมอสโรชากับวินิจฉัยว่าแค่ปวดท้องธรรมดาสำหรับพี่เก่งมันก็แค่เรื่องบังเอิญตัดมาที่แก้วนั่งร้องไห้เพราะคิดถึงพี่เก่งเนเน่ก็เดินเข้ามารับแก้วไปดูพี่เก่งด้วยกันทั้งแก้วเนเน่เคนก็พากันร้องไห้พี่ปินที่ตามเข้ามาที่หลังแก้วเอาไดอารี่ของพี่เก่งมาให้กับพี่ปินพี่ปินเปิดดูก็ถึงกับกั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่พี่เก่งบอกความรู้สึกทุกอย่างที่เขามีต่อพี่ปินในไดอารี่เล่มนั้นพี่ปินร้องไห้จับตัวพี่เก่งอยู่แบบนั้นหลายวันต่อมาโรงพยาบาลของหมอทิพย์ก็ถูกปิดตัวลงพวกพี่ตามก็พากันออกไปหางานใหม่ส่วนเคนที่คิดว่าเขาจะต้องตกงานอีกครั้งสารวัตรก็เข้ามาบอกว่าเขาฝากงานให้เคนเป็นช่างภาพได้แล้วและก็เป็นช่างภาพหนังสืออาชญากรรมพิสดารทำเอาเคนถึงกับกุมขมับเลยเคนเอาเรื่องที่เขาได้งานมาบอกกับแก้วแก้วก็ชอบใจใหญ่อยู่ๆลุงพรที่เคนติดต่อไม่เคยได้ก็โผล่ออกมาและก็พูดคนเดียวว่าเจอกันไอ้เคนไอ้แบ็คอายจบลงไปแล้วสำหรับปริศนาอาฆาตตอนจบเป็นยังไงกันบ้างถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะและอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆจากช่องเราบ๊ายบาย